มาเริ่มต้นเช้าวันหยุดนะครับกับเหตุการณ์นะครับที่มีกลุ่มมือปืนนะครับบุกเข้าไปกราดยิงภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะครับแห่งหนึ่งที่กรุงมิวนิกของเยอรมนีเบื้องต้นเองก็มีรายงานด้วยนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณสัก9ศพครับ
ค่ะคือเหตุการณ์นี้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลาสักประมาณ 17:50 น.ของเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะเริ่มต้นขึ้นที่ฝั่งของร้านแมคโดนัลด์ก่อนซึ่งร้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามห้างสรรพสินค้าโอลิมเปียช้อปปิ้งมอลล์ที่เมืองมิวนิกค่ะแล้วอยู่ดีๆกลุ่มมือปืนเขาก็เลยบุกไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้กราดยิงใส่เหล่าประชาชนที่เขาอยู่ข้างในทางโฆษกตำรวจมิวนิกนะคะก็บอกว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตเบื้องต้นมีชายคนหนึ่งที่นอนเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆกันกำลังสืบสวนอยู่ว่าเป็นมือปืนที่ก่อเหตุหรือเปล่าแล้วก็ทางตำรวจเขาเชื่อว่ามีมือปืนอย่างน้อยๆ3คนที่อยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะหลังจากเกิดการโจมตีตอนนี้ทางตำรวจเขากำลังปิดเมืองไล่ล่าอย่างเต็มที่แต่ว่าล่าสุดนะคะที่ไปตรวจสอบ twitter ที่ออกมาจากทางตำรวจของเยอรมนีบอกว่าเจ้าหน้าที่คาดว่าชายที่ฆ่าตัวตายนะคะหลังที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงน่าจะเป็นมือปืนเพียงคนเดียวแต่ว่าเดี๋ยวรอการตรวจสอบแล้วก็การยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยมือปืนคนเดียวหรือว่ามี3คนกันแน่
ครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุนะครับตอนนี้ก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉินในเมืองมิวนิกนะครับทางการขอให้ประชาชนนะครับควรอยู่แต่ในบ้านส่วนบรรดาร้านค้าภาคธุรกิจต่างๆก็ปิดทำการแล้วก็มีรายงานด้วยนะครับว่าตอนนี้ระบบขนส่งทุกประเภทในเมืองก็หยุดให้บริการชั่วคราวไปก่อนขณะที่ในฝั่งของทาง CNN นะครับก็มีการรายงานโดยอ้างพยานคนหนึ่งซึ่งอยู่ในร้านแมคโดนัลด์นะครับบอกว่ามือปืนเนี่ยได้ยิงเด็กๆที่กำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ในร้านแล้วก็ตะโกนคำว่าเอาเลาะอักบาด้วยนะครับ
This like an alarm. Boom, boom, boom. And he still killing the children. They make nothing. The children were sitting to eat. They can't run. I hear this Allah Akbar, Allah Akbar. This I know because I'm Muslim too. I hear this and I only cry.
ค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะเขาก็บอกนะคะบอกว่าเนี่ยฉันได้ยินเสียงปืนดังปังปังปังแล้วเขาก็ฆ่าเด็กๆคือเด็กๆไม่ได้ทำอะไรเลยเด็กๆกำลังนั่งกินอาหารกันอยู่แล้วก็หนีไม่ทันแล้วก็เน้นย้ำนะคะบอกว่าได้ยินคำว่าอัลเลาะห์อักบาอัลเลาะห์อักบาเขาฟังออกค่ะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นชาวมุสลิมเหมือนกันเขาบอกได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้แต่ร้องไห้คุณอัชวิน
ครับขณะที่ล่าสุดเองนะครับในฝั่งของประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐนะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าในฝั่งของสหรัฐก็พร้อมที่จะสนับสนุนเยอรมนีหลังเกิดเหตุโจมตีที่นครมิวนิกโดยโอบามาบอกนะครับว่าตอนนี้ก็ได้รับการสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วโดยเยอรมนีนะครับถือเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของสหรัฐดังนั้นสหรัฐนะครับก็จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ในกรณีที่เยอรมนีต้องการความช่วยเหลือเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะแล้วโฆษกของทำเนียบขาวนะคะตอนนี้ออกแถลงการประณามการโจมตีในครั้งนี้ค่ะ
The president continues, though, to rest confidence.
บอกว่าเจ้า หน้าที่ของสหรัฐกำลังทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ ท้องถิ่น
Relationship between the United States and the United Kingdom
จะไปตรวจสอบว่า มีพลเมืองอเมริกันได้รับผล
is a special. And it is a relationship that
กระทบหรือเปล่า ส่วนสถานทูต สหรัฐที่อยู่ในเยอรมนีนะคะก็ออกแถลงการเตือนบนหน้า
transcends the personality.
website ค่ะบอกว่าให้พลเมืองของอเมริกันหลีกเลี่ยงการออกไปเดินตามท้องถนนแล้วก็สถานที่สาธารณะต่างๆอย่างที่บอกกันไปประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็ปิดเมืองไล่ล่าอย่างเต็มที่กลัวว่าคนที่ก่อเหตุนี้นะคะอาจจะไปซุกซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆค่ะ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับอันนี้ไปเกิดขึ้นที่เยอรมนีครับตอนนี้เจ้าที่เองก็กำลังเร่งไล่ล่าติดตามตัวคนร้ายนะครับที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับแล้วก็ไปสังหารนะครับมีเด็กๆเสียชีวิตด้วยนะครับ
ค่ะ